อีเจ๊
อ้าว
ทีหลังจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะกรุณาเอาคอนโดหนูติดมือไปด้วย มันเมื่อยรู้ไหม
ขอโทษกูลืม ใส่ชุดอะไรของมึงเนี่ย
จะว่ายน้ำ
ว่ายน้ำเนี่ยสิจึงไม่สนใจกูเรียกแทบเป็นแทบตายมึงรู้เปล่าพวกกูเนี่ยจะโดนผีน้ำเน่าหักคอไตหงไตหาแล้วมึงรู้ไหม
เดี๋ยวว่าแต่เจ๊เลยที่นี่ก็มีผีเหมือนกัน
ฮะ
ผีผู้ชายด้วย
ผีผู้ชาย
แหม พอได้ยินเรื่องผู้ชายนี่หูผึ่งเลยนะพวกไอ้เจ๊เนี่ย
แล้วเนี่ยชุดเนี่ยอะไรของเธอ
สวยไหมล่ะ
ไอ้สวยเนี่ยมันสวยหรอกนะแต่ไม่ควรจะอยู่กันหล่อน
วายหุ่นดีเลย หุ่นเริ่ม หุ่นดีหุ่นเดิมหุ่นลี
จะฟังไหมเรื่องผีผู้ชายเนี่ย
เป็นไงวะเป็นไงวะ
เจ๊ หนูจะบอกเจ๊นะถ้าเป็นไปได้นะเจ๊อย่าไปเจอมัน
ทำไมวะ
หนังหน้าดูไม่ได้เลย
หน้ามันประมาณไหนประมาณไหนมึงประมาณให้กูไล่ไหม
ลองดูส้นตีนเจ๊หน่อยดิ
อ้าวไล่สิจะไล่เลยเฮ้ยนี่แม่
เสียวปลายจมูก
ฮะ
บอกตรงๆนะ ส้นตีนเจ๊เนี่ยดูดีกว่าหน้ามันหลายเท่า
จริงเหรอวะ
เทียบกันไม่ติด
แล้วหน้ามันกับหน้ากูอะ
หน้ามันดูดีกว่าสิ
ส้นตีนดีกว่าหน้าตัวเอง แล้วหน้าอีเนี่ยกับหน้ามันอะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงอีนี่เขาชนะทั้งโลกอยู่แล้วหน้าเขาเนี่ย
เหรอ
คนอะไรมีหน้าเป็นอาวุธ
เรื่องมันเป็นยังไงเล่าต่อสิ
นี่เจ๊บางทีหนูก็ได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างมันก็แล้วแต่ทำไมเจ๊ไม่หาวิธีสื่อสารที่มันง่ายๆกว่านี้ฮะ
แบบเรียกปุ๊บมาปั๊บอะเหรอ ได้มึงอยากได้อะไรก็มีไหมที่กูไม่จัดให้อะมีไหมกูก็จัดให้มึงทุกอย่างแหละ นี่เว้ย บีบี ลูกเนี้ยสองซีมรูทีวีไล่
ดอก
อ้าวทำไมอ่ะ
ของปลอม
กูพุกเด้งอันนี้ของแท้ เดี๋ยวแลกพิงกันนะพวกเรานะแลกพิงให้มา
มีทุกคนเลยเหรอ
มีทุกคนล่ะ
สแกนบาร์โค้ดมียะ
เจ๊
ฮะ
ขอบคุณค่ะ
พวกชีมากันแล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ใส่แม่มันเป็นนางงามว่ะ
ฉันว่ากระเดะมากกว่า
อีสองตัวนี้ด่าคุณค่ะ
ก็ใจถูกแล้วฮะ ดัน เป็นนางงามมะขาม3 ปีซ้อน
มะขามหวาน
มะขามข้อเดียว
โอ้โห ป้อม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวลคัมป่าตองมิซ่า
เมซองราดองวิสตา
เมซองป่าตองพิซซ่า
เมซองราดองวิสตา
ถูกของมึง พวกเธอจงจำใส่กะโหลกไว้นะ ที่พวกเธอมาอยู่ที่หอเนี้ยมาแค่เป็นผู้ดูแลหอเท่านั้นไม่ใช่อาจารย์จงเข้าใจไว้เสียด้วยประโยคเมื่อสักครู่อาจจะดูแรงจนเกินไป แต่ประโยคต่อไปอาจจะดูซอฟต์ลง เมื่อคืนพวกเธอไปที่ตึกแดงใช่หรือไม่
รู้
รู้สิ
ใคร
ไม่ต้องมีใครมาบอก ต่อไปเนี้ยฉันจะห้ามให้พวกหล่อนไปที่ตึกแดงเพราะว่าฉันจะย้ายเด็กผู้ชายทั้งหมดมาที่ตึกใหญ่เข้าใจไว้เสียด้วย สวยเกินไปหรือเปล่าอีนี่หงำกูหมด
งำ
คม
อ๋อ งำคม